แบบนี้มันทำอะไรได้บ้าง
โอ้ ไม่รู้ช่างมันเถอะเราขี้เกียจแล้ว เราขี้เกียจ
โอ้มี setting ด้วย Brawler Game Pass เป็ด
เรามีแมปที่ คล้ายๆลาฟ
โอ้มี good ending dead ending dance ending way too much โอ้เยอะมากเลย มีคอมพิวเตอร์ด้วย
อินลองมาเล่นแมป ที่คล้ายๆมันเป็นลาฟแบบ survival
จริงเหรอ เดี๋ยวเราขอเล่นแป๊บหนึ่งนิดหนึ่ง ขอเล่นสักได้หนึ่ง ending น่ากลัวแบบไปเนี่ย แต่ว่าถึงว่ามันไม่มีผีเลยพวกนี้น่ากลัว
อินอยากลอง
ฉันต้องการนม โกกาโกกากากาโกกาโก
bad ลอง
กากามิวนม
อินอยากลอง bad ending ไหม
ไม่หนึ่งมัน bad ending เป็นไง เราได้รางวัลออกจากบ้านแล้ว
Bad ending แต่มันไม่ bad อินเดินไปที่ร้านค้าอินซื้อนมมาหนึ่งอัน เดินไปข้างๆร้านมันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่ง
เฮ้ยนายเราเจอน้ำอะไรสักอย่าง
โอ
เราเลยเอาน้ำไอ้น้ำม่วงๆอ่ะไปวางอยู่ตรงเนี่ย
้ อ๋อนั่นแหละถ้าอันนั้น
นี่เอามาให้ นม
Don't use crying over spilt milk.
ก็เติด
No use crying over spilt milk.
Box the rain button from out of the sky อ๋อ Box it ending the raining button battle battle but โอ้ย ช่างมันมา Scratch น่าจะทำเกมอย่างนี้ยาก ถ้าเป็น Scratch เดี๋ยวของว่านะ
ไม่หนุกไม่หนุก survival หนุกกว่า
นี่อะไร บ้านเพื่อนบ้าน เฮ้ยโหเงินเต็มเลย เงินเต็มเลย นี่อะไร Private Property ไม่สนใจ เอาเงินก่อน เงินเงิน
เก็บตังค์ไปซื้อของ ในที่ร้านตรงข้ามได้นะ ร้านตรงข้ามของที่
ถังขยะ บล็อกเศษ10 อัน
มันเป็น
โอเค เอาเก็บบล็อกสีมาให้ครบ10อัน
เออ Brookhaven Wednesday โกโก้ชาว
รู้แล้วทำไมมันถึงมีรากด้วย เอารากให้ใส่ตรงนั้นเอง อุ้ย ทำไมบ้านในตรงไอ้ private property นี่มันน่ากลัวจัง เฮ้ย ตัวอะไรอะ มีหน้าโทรด้วย ที่นี่ก็น่าแดนซ์ โอ้นี่ไง แบบพวกนี้น่ากลัว ยินดีต้อนรับ เก็บเงิน เก็บเงิน
โอ้อิน แต่ว่ามิกก็เคยเล่นไปนิดหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มิกเล่นรหัสใหม่ ว่ะ268 ไม่ก็
ทำไมแม ปพวกนี้มันน่ากลัวจัง บรรยากาศมัน
26
กลัวผีอะเข้าใจไหม
ไม่มี
Welcome ไม่มีผีอะแต่มันน่ากลัวอยู่ดี
แดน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 
ให้ทิป ทำไมเพลงเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย ฟรี
อิน
Unlimited drink for temporary
ถ้าอิน
out of stock
อินเคาน์เตอร์ป่ะอินเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์มันจะมีชุดชุดหนึ่งถ้าอินกดเข้าไปใช่ป่ะอินสามารถซื้อของได้เยอะเลยซื้อของ
แต่ ฮะ จริงเหรอ
ซื้อของ ของอย่างเดียวกันอย่างเดียวนะมันต้องเป็นแค่อย่างเดียวกัน ได้แบบเยอะมาก แต่ว่า
นั่นเลย
อินลองซื้อ
เราเข้ามาในเคาน์เตอร์แล้วเออเนี่ยชุด
Boxing Cola
You got hired โอเค
อินลองซื้อ
เราเป็นพนักงานแล้ว อุ๊ย มีเงินด้วย
อินซื้อ Boxing Cola ดิ
อ่ะ บ็อกซิโซล่าแล้วไงต่อ
ซื้อมาเยอะเลย
โอเค โห แล้วไงต่อ
แล้วก็เดินกลับบ้าน
<laughs> เราอยากให้นายเห็นมากเลยอะ ว่าเราเยอะขนาดไหน คุณซื้อโซดาไป โอ้สงสาร NPC เป็นไงล่ะรู้ละขนกลับบ้าน เยอะมาก คนในบ้านเราเป็นไงวะเนี่ย โอ้เดินเข้าบ้านไม่ได้คิดดูดิ เราเอามาเยอะขนาดนั้นเลย เฮ้ยตัวอะไรวะนะ งานใหม่
เข้าบ้านเลย
เฮ้ยทำไมเรามีพลัง
แบบอารมณ์ประมาณเราเขย่าโคลาเยอะ แล้วมันก็จะ
โซดาจบลงเยอะ มายากลมือ Lot of Soda Ending สนุก อยากให้มาเล่นด้วยกันได้แมปพวกเนี้ย ใช้ท่าได้เลย
อิน อิน
ว่า
อินเดินไปที่ร้านค้าและอินลองซื้อ นมหนึ่งกล่อง
แล้วไม่ต่อ
ซื้อยัง
เรากำลังไปเรากำลังเดินไป เราเก็บทิกอยู่ทิกนี่ทำอะไรได้ TIC A T X
ทิกได้ตังค์5 บาท
อ๋อ แล้วถ้าเป็นแบงก์อ่ะ
แบงค์ได้1 บาท
โอ้ เอาล่ะ
อุ้ย
นายเดินซื้อกล่องนมใช่ไหมโอเคซื้อกล่องนมเรียบร้อยละแล้วไงต่อ
แล้ว เสร็จแล้ว อิน อินเห็นรั้วปะ
รู้ว่าออกมาข้างนอกก่อนใช่ไหม
อืมอ่ะแล้ว พออินออกมาข้างนอกอินเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอ่ะแล้วไงต่อ
ไปในซอยอินจะเห็นเก้าอี้เก้าอี้หนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่
มันมีกรรไกรใช่ไหม
ไหน
อินกดชิปที่กรรไกร
เดี๋ยวเราหาโต๊ะอยู่โต๊ะฝั่งไหน ตรงนี้ก็มีโต๊ะแต่ว่าไม่มีกรรไกร โต๊ะตรงไหน อ่ะเดินออกมาหน้าร้าน หันหน้าออกไป
อ่ะหน้าร้าน ยังไม่ต้องออกถนน ซ้ายมือจะมีซอยเล็กๆที่เดินเข้าไปได้
โอเคเห็นละ
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินต่อไปจนเจอโต๊ะโต๊ะหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นละ
จะมีกรรไกร
เจอ กรรไกร
กดไป
กึบเรียบร้อย โอ้ตัดเชือกได้
กดเสร็จปุ๊บ อินก็เดินไปที่ นม และอินก็จะได้นมมาที่ตัว
กินได้ไหม
และอินก็ทิป กินได้กดทิปไปเลยจะได้ฉากจบ
จะจบแล้วอ่ะ
อืม
มิวมิว มันซ่าเหรอวะ สิ้นสุดไม่ ดีแกดื่มนม
Bad ending แค่ดื่มนมก็ bad ending What?
นมมันฟรีซื้อใหม่ก็ได้ ซื้อได้เป็นร้อยอันเลย
ถ้าอินซื้อนมมาเยอะๆแล้ว
เรากำลังถามเลยว่าถ้าเราซื้อนมเยอะๆจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วกลับมา เราให้เรา นมมันจะล้นบ้าน และเราก็จะได้ออกข่าว
ได้แล้ว
นมมันจะล้นบ้านเลย
มาละเดี๋ยวเราไปหนึ่งเราจะลองเก็บไอ้ขวดม่วงๆอ่ะให้ครบเพราะมันมีตู้หนึ่งอ่ะเก็บม่วงๆครบอ่ะเราจะได้เสีย
อินเก็บสีม่วงๆได้ครบ10อันอินจะสามารถ
เดี๋ยวนะ ถ้าเรามีขวดม่วงๆแล้วมาใช้กรรไกรได้ไหม ไม่ได้ อ้าวถือบางอย่างไว้แล้ว เชียร์หมวกลูฟี่ด้วย เวลคัม ถ้าเราซื้อนมเยอะๆก็จะเป็นฉากจบหนึ่งแต่เราจะลองหาฉากจบอื่นกัน มานี่นมตรงนี้ เอาสต็อก
อิน
เลสปอฟ้ามาจากไหนเนี่ย
อิน อินลองซื้อหนังสือเยอะ อินลองซื้อหนังสือสิ
ลองซื้อไหนอะ
หนังสือเยอะๆที่ร้านค้า
ลองซื้อ ร้านไหนอะ
ร้านปกตินี่แหละ
ร้านที่มีนมอะนะ
เอ้ยซื้อไม่ได้ อ้าว
นายเล่นอยู่เหรอ เฮ้ย ใจเกเรมาไงเนี่ย เท็ดดี้ you are invade มาลบีนพิซซ่าปาร์ตี้ เท็ดดี้ คอหักพนักงาน นี่อะไรอะโทรศัพท์เพื่อเรียกซาอูกูดแมน อ๋อ ซาอูกูดแมนรู้จักอยู่ ตึงเนี่ยเทียนเนี่ย เอ้ย Breaking Bad มาไง หนัง
พ่ออิน
เฮ้ย เหมือนตู้นี้จะมีเลย
อินเห็นกล่องม่วงๆข้างบนปะ
ข้างบนไหน อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว3 บาท
ซื้อไม่ได้
ซื้อเราซื้อได้
เราอะซื้อไม่ได้
ซื้อใช่ไหม ให้ซื้อใช่ไหม
ซื้อไปเลย
หมดเลยไหม
อืม
เอาให้มันตังหมดไปเลย เอาไม่ได้ ถือซีเรียลแล้ว จากนั้นก็เดินกลับบ้านใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อินสามารถซื้อของอย่างอื่นได้ด้วย
เอาซื้ออะไรเดี๋ยว เอานมไหมเออ
แต่ว่าซื้อ อย่างเดียวเราซื้อโค Boxing Cola กับ
ซีเรียล
เออซีเรียล
เราเอานมไป เผื่อมันจะผสมกันกินเป็นแบบ Coco Crunch แล้วขึ้นกับดาวนี่คืออะไร ตรงประตูเดินเข้าไปอ่ะหันเข้าตรงตาม
ถ้าอินซื้อมาเยอะๆอินจะสามารถลอยได้
เราลองตอนเดี๋ยวค่อยลองอีกทีนึง กลับบ้านมาแล้วซีเรียลกับนม นี่ซีเรียลกับนมเฮ้ยมีรูปรูปเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมได้ซีเรียลจริงด้วย ได้ Coco Crunch
แต่เรา Boxing Cola มันจะกลายเป็นคาเมฮาเมฮา
มันน่าจะกินได้นะอย่างนี้ นี่เป็นไง
อิน
ซีเรียล
เมื่อไหร่เน็กจะมา
ซีเรียลเฮ้ย very good ending บอก สั้นสิ้นสุดธัญพืชการรวมตัวกันที่เรียบง่าย ก็จบได้เหมือนกันนะมันก็มีนมไหมก็แบบมีแถมซีเรียลด้วย
โอ้อินมาเล่นเกมอินมาเล่นเกมแนว
ดี ขึ้น3 นาที
ขับรถแท็กซี่ส่งคนไหม
เฮ้ย แบบพวกนี้น่าลอง เดี๋ยวเราขอ นี่กัน นายนายไอ้บ้านที่มันล็อกอยู่อะที่มันเขียนว่าprivate property นี่คืออะไร
อ๋ออิน
เขาจะมาว่าเนี่ยเขาบอกให้เขียนเนี่ยว่าภูมิศาสตร์ของสถานที่ต่าง
ว่า เข้าไปจะเจออะไร
จอห์นปอ
อยู่ในร้านร้านขายของร้านที่หนึ่ง ใช่ใช่รู้รู้รู้เราเข้าไปเอามาแล้ว
เดี๋ยว
เราหยิบมาแล้ว เราหยิบมาแล้ว
อินอย่าพึ่งนะอินต้องไปซื้อนมด้วย
ทำไมต้องเอานมมาด้วย
เดี๋ยวก็รู้
โอเค มีดาบเลยเอาดาบไปสู้กับใครเนี่ย โอ้งานสัปดาห์หมวก70 บาทเลย
เสร็จแล้ว
ไหนว่าคุณแจนี่ไง
เสร็จแล้วอินก็ เดิน
เออตรงนี้ว่าตรงไหนอยู่ตรงนี้
เราซื้อนมก่อน
และอินก็เดิน มันไม่ใช่บ้านที่มันเขียนว่า private นะ
เออตรงนี้ว่าตรงไหนตรงนี้ ถูกไหม
บ้านไหนอะ
มันเป็นบ้านที่อยู่แถวๆร้านค้าเลยอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว บ้านระหว่างร้านค้าของร้านค้ากับร้านค้าขายของชำ
เข้าไป เข้าไปพร้อมกับนม
เรียบร้อยแล้วเอามือปิดไว้ก่อนกลัวเจออะไร เขาผิดบ้านหรือเปล่าอุ้ยคนแก่ โอ้แมนกินนมซะ ที่กินนมสำหรับครอบครัวฉัน อ๋อ dance ending
เอาตรงนี้ว่า
ตื่นตื่นอู้
นี่คืออะไร
เต้นอยู่คนเดียวเลยเต้นด้วย แล้วไงต่อ
เอาต้องว่าเป็นแนวยาวอยู่ตรงนี้เอา
จบ
เอาแล้วเราก็เต้นด้วย
เรียนอนุบาล นะพ่อพี่โอต้องอยู่ตรงนี้ดิแล้ว
ใช่ไง
เต้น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 
แนวยาวตรงนี้ถูกไหมลูกเพราะมันจะไม่พอเนี่ยตรงนี้เพราะมันยาวพอไหม ถูกไหมเพราะหน้ามันแคบอะหน้ามันหน้ากว้างอะตรงนั้นโรงเรียน
เต้นอยู่ในชีวิตจริง
dance อีกมินิ
กว้างมันต้องลึกเข้าไปถูกไหม
เดี๋ยวคุณปู่เต้นกับนมได้
ถูกป่ะเขาก็ต้องวาดแนวนี้ถูกลูกถูกป่ะลูก
ตื้อตื้อ
วาดแนวนี้ถูกไหม
ตื้อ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 
เนี่ย ตรงนี้ทางเข้าโรงเรียนอยู่ตรงนี้
ขออีกสอง ending ไม่ก็
เลย
เอ
ending เดียว
อลองดูวาดดูนั่นแหละวาดดูคร่าวๆวาดทางก่อนตอนแรกก่อนมาถึงเราวาดทาง
เราจะหาทางเข้าบ้านไอ้นี่ให้ได้
ทางไปแบบไหน ซื้อทางนี้ทางนี้ขึ้นมาแต่วาดทางนี้เดียวพอเหลือเออไม่เอาวาดที่ใหญ่ๆก็ได้ข้างในเป็นใหญ่
เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าหลังบ้านมีอะไร
มีโรบัค
เฮ้ยหลังบ้านมี Robux
ๆทางมันเป็นแบบไหนนะแบบนี้นะยาวๆลงมาอย่างเงี้ย
มาแล้วจะเก็บเงิน
วาดคร่าวๆก่อนนะ
ให้ได้เยอะเลย
อย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
ตรงนี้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 
ยาวไปนะ
เข้าบ้านคนอื่นไม่ได้ด้วย
มาทางนี้ทางนี้ลานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ นี่อารามถูกไหมตรงนี้บ้านตรงนี้
นี่อะไรถังขยะ
ว่าตรงนี้นี่ อนุบาลใช่ไหม อ่ะ
สวัสดี
อันนี้
แต่ดูเคาน์เตอร์ที่ร้านขายของเฉย
อันนี้ โค้งนี่ฮะทำไมอย่างนี้
อินเห็นคำว่า up กับ down ใช่ปะ
เนี่ยก็
เออ
โค้งนี้
อินกดคำว่า
นี่สนามบาสตรงนี้
up จะมีลิฟต์มา
แต่ต้องเป็นพนักงานก่อน
คืออะไรต้นสนามบาสอยู่ตรงนี้ถูกป่ะ
และกด down ลิฟต์ก็จะลง
สนามถูกป่ะ สนามบาส
โอเคงั้น
และอินก็จะสามารถลงมาในที่ห้องลับ
ห้องลับมีอะไรน่ากลัวไหม
บาสเนี่ยเราว่าข้าว
ไม่มีแล้วมันจะมีรูปของบาวเลอร์
ออก เริ่มตรงนี้ถูกป่ะ
เอาบอลเลอร์อ่ะขึ้นแล้วเนี่ยอุ้ยขึ้นไม่ทัน
สนามตรงนี้เป็นอะไรนะ
และกด
เกือบขึ้นไม่ทันอ้าว
รูปบอลเลอร์รัว
ตึกอะไรนะ
ขึ้นแล้วเราขึ้นไปไหนเนี่ยฮะ
เออตึกซีเมนต์
เราไม่เห็นขึ้นเลย
มาตึกซีเมนต์อยู่ตรงไหนวะ
ๆไม่
ตรงนี้
อินต้องกด down
ตรงนี้
มันไม่มีขึ้นใช่ไหม
โรงอาหารใช่ไหม อ่ะ
โอเคลงมาแล้ว
มันในแผนที่
โรงอาหาร
ออฟฟิศ
ตรงเนี้ยตรง
มีออฟฟิศด้วย
แล้วอินก็จะเห็นรูปของบอล
นี้นะ
ดาวสตาร์
เลอร์
บ้านของที่ตรงนี้
เดี๋ยวไปนึงเฮ้ยมีหมีด้วยอะ
ว่าคร่าวๆนี้
หมีมันทำอะไรเนี่ย
เอาเราค่อยเรียงดูตรงนี้ มาตรงนี้จะเป็นอะไร
มันอ้อนี่เราเจอรูป
มันจะมี
Bowler อยู่ในชั้นวางของ
ไม้ตรงนี้ฮะไม้ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้
รัว
ฮะ กดเลยนะ
คลิกเรือๆจนกว่าจะได้
เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งออกไปด้านหลัง
แบบ
นักบัลเล่เนี่ย
ใช่ไหม
Bowler Award
โค้งมาอย่างนี้ ใช่ไหมโค้งมาด้านหลังนี้นะ
อ่ะ
ถูกป่ะ
อินเข้ามาในห้องออฟฟิศสิ
ด้านหลังนี่
มันจะเจออะไรอะนายบอกหน่อยเรากลัว
มันจะเจอ
โค้งมาตรงนี้
ตู้เซฟ
แล้วก็โค้งมาทางนี้
ถ้าตู้เซฟแบบตู้เซฟมาเล่นด้วยเหรอ
มาทางนี้
เปล่า เป็นตู้เซฟแต่มันต้องใช้กุญแจจ้ะ
กุญแจอะไรกุญแจม่วงๆนะไหม
นะ
กุญแจอันเดิม
โอเคงั้นเราขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ ก็มีรถ
เอออินดูพนักงานดิจะกลายเป็น Baller
ตอนตรงนี้ถูกไหม
อ้าว what's up man
เป็นเด็ก
สเจยูมาใส่ใครอ่ะจิกิลิ
พนักงานทุก
คือเราก็กุญแจกัน
คนจะกลายเป็น Baller
ตอนต้องเรียนก่อนนะ
จริงเหรองั้นอย่าบอกว่าคุณปู่มันเป็น Bowler
มานี่เอามานี่
ไหนดูร้านขายของนี่เออเป็น Bowler จริงด้วย
ตอนต้องเป็นลบนะคือว่าต้องเขียนสวยๆ
ทุกคนที่เราสามารถเจอได้จะยกเว้นเราที่จะเป็น Bowler
นะ
ยกเว้นเรากับ
นี่เป็นโรงเรียน
คนในครอบครัวเรา
ต้องเขียนจอดปอนนะเขียนตัวเล็กแต่นะจอดปอนไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ
เออ นะ มันทางนี้แล้วก็
นะ
อย่าบอกนะว่ารวมถึงเราด้วยที่จะเป็น
นะ
Baller เอ้ยรวมถึงคนในครอบครัวเราด้วยที่จะเป็น Baller
นี่เป็นอะไร
โอเคเข้ามาแล้ว อุ้ย มีหน้านี้ด้วย โอ้หมวกมหากาพย์
อะไรนะ
99 Robux
นายเราจะได้ตังค์เยอะมากเลยอิน
ห้องนิรภัย เปิดแล้วอู้เฮ้ยเงินเยอะมากเลยอู้เงินเยอะมากเลย
นี่ก็เดินทางก็จะ
โอเคเงินเยอะแล้ว
ด่านอะไรอิน
ไปล่างนะ
จากนั้นเราก็จะไล่เก็บเงินให้หมดเลย
แล้วนี้ก็อยู่นี่
ไปที่ร้านค้าอีกที่หนึ่ง
เนี่ย
ตอนนี้มีเงินอยู่80 บาทอ่ะซื้ออะไรดี
นี่ศาลาใช่ไหมออนรอตรงนี้ฝั่งนี้ฮะ
เก็บตังค์กันเก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์
ตัดเลี้ยวมา
เก็บตังค์ที่เห็น
เรามีตัง 200อิน
จอด
จริงเหรอ มาจากไหนเนี่ย เรามีอยู่86 บาทละ
รถเป็นศาลาตรงนี้
โอเค ซื้ออะไรดี
ตัวอย่างตรงนี้นะ ว่าอันนี้จอดรถจอดรถจอดรถ มีพระเยซูถามไปอันหนึ่งนะเห็นปะ
เราซื้อดาบ
นะ
ดาบดาบอยู่ไหนอ่ะ
นี่เป็นหลักอธิบายว่าอธิบาย
เราซื้ออะไรอีก
อธิบายผมก็จำได้ไหมเอาลองวาด
เดี๋ยวเราจะไป
หมวก
หมวกนี่ทำอะไรได้
เป็นแม่ชีฮะ แม่ชี
หรือ
วาดไปประมาณนี้นะ
ไงบอลเลอร์
ออนวาดมันแต่ออนไม่ต้องลบก็ได้ออนเขียนให้มันเข้มๆแล้วก็ได้ละ
ซื้อหมวกเราจะซื้อดาบไม่ได้ถ้าเป็นเราอะ
ประมาณนี้แหละลูกแค่นั้นแหละแล้วอธิบายตรงไหนเป็นยังไงแค่นี้แล้วก็อธิบายไปรูปถ่ายบริเวณไหนบนโรงเรียนไหมสนุกก็ตาย
ดูดิ เอ้ย เราซื้อหมวกสองอันแล้วก็ดาบเราจะลองเดินกลับบ้าน
ทำเสร็จก็ส่ง เนี่ยจบไม่ต้องมานั่งรอปริ้นรอเปิ้นปริ้นเสร็จแล้วแม่งไม่พออ่านรู้เรื่องดิ
เอาดาบมาก่อน เอาไปสู้กับใครดี
ออนมาพับผ้านะสุดแล้ว
โอ้มันมีแต่แบบพวก ของแต่ง
ใส่หมวกทั้งหมดซื้อดาบทั้งหมดเดินกลับบ้าน
เดี๋ยวเราจะไล่เก็บเงิน
อุ้ยอิน
หาคุณปู่ เฮ้ย นายเราเจอเงินลับ หรือว่าใต้ map หรือว่านอก map ต้องมีอะไรสักอย่าง แฮมเบอร์เกอร์
เราเล่นแบบนี้แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราเก็บแลกเก็บเงินกัน
ซอยวอลแล้วเนี่ย
โอ้ช่างมันไม่สนใจละกลับมาเข้าบ้านเอ้ยไม่ได้เฮ้ยเรามีดาบนี่ถ้าเราซื้อดาบมาแล้วกลับเข้าบ้านเราจะดูเลย เราจะเอาดาบไล่ฆ่าคนในบ้านไหม
ไม่รู้
เห็นไหมนั่นอย่าว่าละ อืออือ
กระจกเป็นเลือด
ชึ
กระจกเป็นเลือด
มีเสียงรถตำรวจแล้วมีรอยเลือดด้วย
Sword ending
Sword ending สิ้นสุดดาบ
ไม่เกรงใจใคร
คุณคุกรออยู่ ใครมาคิดแนวแนวแนว เฮ้เอาละถ้าอยากที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดติดตาม
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้